อ้าแม่งเอ้ยมา
โอ้โดนยิงโดนยิงหลังเข้าหลังเข้า
เออ
เอ็มจีมาจากข้างหลัง มีหุ่นตัวใหญ่ตัวนึงลูโก้ขอย่ำช่วยด้วย ปัง
เยี่ยมมากเยี่ยมมากทหาร
สวนมันพอดี นี่แหละประชาธิปไตยไมเคิลระเบิดกับระเบิดกับอะไร
ทราบรับทราบ
ระวังจนเยอะมาก
ประชาธิปไตยต้องเจริญ
เสรีภาพจงเจริญ
อย่าเพิ่งชะล่าใจทหารพวกมันฆ่าเราได้แม้กระทั่งพวกมันที่เป็นเด็ก พวกมันน่ะกินเนื้อมนุษย์เป็นของหวานเลยนะ
บ้าจริง อ๋อมันอยากจะเชื่อหุ่นพวกนี้นะไม่ได้กินน้ำมันไม่กินน้ำมันเป็นสิทธิ์อะ ทุกคนเตรียมตัวลง Hellpod
อย่าให้กูรู้นะ ไอ้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะว่าใครแอบมาขี้ใส่ Hellpod กู
นั่น Hellpod กูนั่นน่ะที่มึงเดิน
อ่าฮ่าฮ่า
เอาละลงที่ที่ปลอดภัยฝั่งนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะดี
พี่ครับพี่ พี่พี่ลงตรงนี้ครับลงตรงนี้ครับพี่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 อ้า
ได้เลยได้เลย ตรงนี้ว่ะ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 
โอ้โห
ริมเลยกูได้บทเรียนแล้วลงกลางมันโดนลุมดิง
ปมปมปมป
โอ้โห
ม
สหายทุกคนยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง
เอาละลงจอดเรียบร้อย
เข้าได้ไหมทุกคนเข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้สุดต้อง
เทียนเข้าได้ไหม
เดี๋ยวกูจะเอาของก่อน
ได้ได้
กูเอากินเหรียญเชื่อ
โอเค ย่อย่อย่อไอ้เหี้ยมาถูกดาวปะเนี่ย
ถูกถูกถูก ตรงนี้ไม่น่ามีมอนนะ
โอ้มึงก็ มึงก็ลงสกใกล้หัวกูเลยชิบหายไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะเอากระเป๋ามาให้กู
มี
ไม่เป็นไร ผมจะได้อยู่ไกลๆเพราะคุณจะได้ไปบู
เคลียร์โกโกโก
ไม่เป็นไรอีกอีกเจ็ดนาที
เอากระเป๋าได้นะจะเอาปะล่ะ drop ได้นะ
มันมัน drop ไง drop ไง
มีกระสุนเฮ้ยไม่เคลียร์
นี่ไง
เฮ้ยมึงเอาไปเหอะไอ้เหี้ยมึงเอาไปเหอะมึงเอาไปเหอะ
มันเรียกพวก
ได้ได้ได้
มีว่าปืนแล้ว
ขึ้นเซนที่ขึ้นเซนที่
ได้เลย
<laughs>
เก็บกระสุนมา
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ย
ไปไปไหนวะพังแล้ว เด็กตัวสิ
อะไรวะ
เจออะไรไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันจะเป็นระเบิดระเบิดอะไรสักอย่างไอ anti-tank เปล่า มาแล้วไอ้เหี้ยนี่เพียบเลย
โอเค
เก็บป้อมปืนเดี๋ยวก็รอดมาขึ้นป้อมปืนเลยสักคนหนึ่ง
ได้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 ขึ้นปืนขึ้นป้อมปืนเรียบร้อย รอมันมา
เย้ง อ่ะ
ตายตายให้หมดไอ้พวกเหี้ย
yes สาม
เออ
หลังเข้า
อ้าวมาแล้ว
หกนาฬิกาลงมาแล้ว
พี จี ยิงไปดิ อาร์ พีจี ยิงไปเลย
ระเบิด
อาร์ พี จี ยิงได้ข้างบนน่ะยิงให้มันระเบิดได้
ยิงยิงยิงไอพ่นมัน มันหมด
แม่งเอ้ย
จัดการ
Chainsaw Man Chainsaw Man
เดนซอแมน
จะมาใกล้เพื่อนกู
แตก
ไอ้พวกหุ่นยนต์ชั้นต่ำ
เอ๊ะหมด
เออไอ้เฮียกูมีทฤษฎีหนึ่งว่ะไหนๆแล้วก็อยู่นอก Super Earth แล้ว
ว่าไงล่ะท่าน
ไอ้หมวกที่เราใส่เนี่ยอาจจะเป็นหมวกไอ้นี่ก็ได้นะเว้ยหมวกที่แบบทำให้เราเห็นภาพหลอนน่ะเห็นในพวกนั้นว่าเป็นแบบเป็นสัตว์ร้ายเป็นอะไรพวกเนี้ยแต่จริงๆมันอาจจะเป็นแบบ สิ่งมีชีวิตประจำถิ่นแล้วเรามากวาดล้างมันเพื่อให้ Super Earth ขยายอำนาจก็ได้นะเว้ย
อืม ว่าแล้วอืมก็น่าจะจริงนะ เห็นคำว่าแมลงบุกโลกแมลงบุกโลกยังไงเนาะแมลงมันขับยานมาเหรอ
เฮ้ยมึงกล้าสงสัยเหรอ
เปล่าครับท่านไม่มีแล้วครับ
เอออย่าสงสัย
ข้างหน้ามีได้ยินเสียง
ซ้ายมือมีซ้ายมือมี
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยขวาก็มีนะ
มีของตรงนั้นด้วย
แม่งเอ้ ย ไปลุยของก่อนเอาของก่อน
ใช่
กูอยากได้ตังค์สักสามพันกูจะไปซื้อของใหม่
มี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  เอ ที เอสที
เฮ้ย
ระเบิด
ไอ้เหี้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี อยู่ไหนฝากถอย เอ ที เอส ที ให้ด้วย
ได้
เรียบร้อย
ล่วงแล้ว ทั้งหมด
เอาละประชากรชาวซูเปอร์เอิร์ธ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
อย่าไปยอมแพ้มัน กูก็กดปุ่ม R อยู่นั่นแหละแม่งมันไม่ได้
มาฝั่งโน้นอีก ปาระเบิดมา
เฮ้ยหลบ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 พอ
ระวัง
มา อาร์ พี จี ไม่นะ
เดี๋ยวผมต่อยให้แต่ว่าแป๊บนึงขอชุบกัน ดูกันแต่ผมต่อยให้
เปิดแม่งกลางหัวเลยไอ้เหี้ยแขน
ไปเรารีบไปดีกว่า ถึงแล้ว
ไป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 รีบไปรีบไป
Southwest, a hundred meters.
ใช่เซอร์ใช่เซอร์
หุ่นสองตัว
รับทราบ อาร์ พี จี ฝากด้วย
นี่ระเบิดก็ได้ระเบิดได้ปาระเบิดได้คนนี้ขัดขามันยิงเสียงเชื่อขัดขามันได้
มันจะเรียกพวกมันจะเรียกพวกไอ้เหี้ยเรียกไม่สำเร็จโอเคไม่เป็นไร อย่าให้มันเรียกไอชิปหายแล้ว อาร์ พี จี reload ไว้รอเลยยานมันกำลังจะมา ตรงนั้นตรงนั้น
เช็ดมันมาแล้ว ตามมา
อ๋อ
เอ็มเจ
ใจสะหลังกูยานมาแล้วยานมาแล้ว
ตุ้ม ยิงเลย
ไหนวะ
ไอ้นุ่น
นู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว
ระวังคุณ
ไม่ถึง
ไม่เป็นไร
จัดการหุ่นกัน
โรงงานมันอยู่นี่โรงงานมันอยู่นี่
ระเบิดโรงงานมันเลย
ปาระเบิด ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้วอ๋อแม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ไกลไปไอ้เหี้ย แตก ยันดมมันควัน ทำหนึ่งกูระเบิดโรงงานให้
ผมเองเดี๋ยวผมผมผม
ลงแล้ว
ตามพี่เลยพี่
อาร์ พีจีอันตราย อาร์ พี จี อันตรายเออ
แม่งไม่ลง
ใครขึ้น sentry มันได้เดี๋ยวกูขึ้น sentry มันเอง
เปิดไปยังเปิดไปเลย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
สวยอีกทีหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวข้างบน
สวยงาม
ผมจำหน้าที่นั่นเอง
เอาเลยขึ้นไปเลยกันด้วย ผมกำลังมาทางซ้ายมาทางซ้าย
จัดการจัดการ
ไปเลยนี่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 
ลงแล้ว
ระเบิด ไป
สวยงามเหลือเกินอ่าฮ่า
ตาย ไอ้เหี้ย
นี่สิว่าประชาธิปไตยเอามันโดนอะไร
เฮ้ยระเบิดระเบิด
อ๋อ โอ้ย
อย่าเพิ่งชะล่าใจทหารพวกมันฆ่าเราได้แม้กระทั่งพวกมันที่เป็นเด็ก พวกมันน่ะกินเนื้อมนุษย์เป็นของหวานเลยนะ
บ้าจริง อ๋อมันอยากจะเชื่อหุ่นพวกนี้นะไม่ได้กินน้ำมันไม่กินน้ำมันเป็นสินอ่ะ
ไม่ได้กินน้ำมันอะไรทั้งนั้นแหละพวกมันแดกเนื้อมนุษย์
โอ้เชิต
ทางเบื้องบนบอกมาว่างี้
โอเค เสร็จแล้วเราเคลียร์โรงงานข้างหน้าเสร็จแล้วเราไปเข้า quest หลักเลย
รับทราบเดี๋ยวกูจะเอากูจะเอา อาร์ พี จี มาลงละ อาร์ พี จี มาแล้ว
ยิงสวนกันไปเลย
ผิดปืนไอ้เหี้ยผิดอันโว้ยเอ้ย
แตก เฮ้ยกูยิงกูยิงแบบระยะไกลได้นี่เป็นไงดูโคตรแม่น กูหย่อนระเบิดใส่ระยะไกลได้
เหี้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอ๊ะ มาสิวะ
อ่าใช่ซ่า
รอกับระเบิดนะ โดยเฉพาะมึง
รับ รับทราบ
คุณไมเคิลระวังกับระเบิด ต้องย้ำถึงสี่รอบด้วยกัน
โอเค เออจำถึงสี่รอบเลย
ระวังกับระเบิดนะไมเคิลระวังกับระเบิดนะไมเคิล ระวังกับระเบิดนะไมเคิล
รับทราบรับทราบไม่นานไม่นาน
ไม่นานก็เหยียบแล้ว
เออ
โอเค มันเหลือป้อมปืนอะไรข้างในอีกวะ
ไม่นานก็ไม่รอด
รับทราบเดี๋ยวจัดการให้ไอ้เฮียนี่
มันมีป้อมปืนใหญ่สุดด้วยเหรอ
มาแล้วมาแล้วเข้าเข้ามา มันคือป้อมปืนมันเว้ย
เอาใช่แค่
อยากขับว่ะ
เฮ้ยต้องยิง
มีข้างหลัง ยิงโดนกระสุนหมด
อาร์ พีจี
แป๊บนึงนะ
อาร์ พี จี
ไปเลย สวย มันเหลือตัวมาอีก
ตายให้หมด
มีคนมามีคนมา
มันเป็นหุ่นแล้วมันเป็นเลือดได้ไงวะ
เอา ใช้เทคโนโลยีของพวกมันให้เป็นประโยชน์ทหารใช้เทคโนโลยีสวะของพวกมันให้เป็นประโยชน์
นั่นน่ะสิ อีกชื่อคุณเว้น อ้ามีป้อมอีกวะ
กูจะระเบิดกูจะระเบิดคลังแสงมันกูจะระเบิดคลังแสงมันหลบ
ตัวได้ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มอบมอบมอบ
อืม ตัวใหญ่เหรอ ตัวไหน ลงสไตล์
อาร์ พี จี อ้อยไอ้เชี่ยอ๋อกูตายอ่ะ
เปลี่ยนจุดเลย โดน แม่งบังเกอร์พังเลย
ระวังไฟไฟ
สะพายสะพาย
อ่ะ
มากันมากัน
โอเค
กูต้องไปเอาของไอ้เชี่ยแล้วไปเอาของไม่ทันแล้ว
yes ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
เมื่อไหร่จะได้เร็วกันวะไอ้เฮียเอ้ย มึงรอไว้มึงรอไว้เดี๋ยวกูจัดการหลังมันเอง
เอ้ย รออยู่
มึงรอไว้เดี๋ยวกูจัดการหลังมันเอง
ตัวโดนมัน ปัง
เยี่ยมมากเยี่ยมมากทหาร
สวนมันพอดี นี่แหละประชาธิปไตยไมเคิลระเบิดกับระเบิดกับอะไรเหี้ย
ทราบรับทราบ
ระวังตอนนี้เยอะมาก
ทุกคนมาเอาพายได้อยู่ข้างหลัง
ได้เลย
รับไปเลย
อยู่ตรงนี้สะพาย
รถถังรถถัง
Shit
ผมเอง โอ้
ระวังไอ้ มันหันปืนอยู่รอบอ้อมหลังให้
โอ้
โอ้ shit
แม่งโดนเหยียบ
มันเหยียบได้ด้วย จะพังแล้ว
ไอ้
เออเรียบร้อย
จ้าอย่าให้ผมมีเอ็น
อ่า
เออ
อาร์นะ
fuck
ฟองน้อยทหาร
เออ เออ
รับทราบ
แม่งเอ้ยคุณบาดเจ็บอ่ะ
ไอ้เฮียเอ้ยคันนั้นโทรแล้วไอ้เฮีย ตอนนี้ยังไม่เคลียร์สักภารกิจเลย
เออ แต่ว่าแคนนอนมันอยู่นะ มันมาอีกแล้ววะ เออ ตรงมันขวัญวะ เดี๋ยวนะเรากินอยู่ฝั่งนี้ มันควัน ปุ่มดี มันขวัญนะ
รับทราบรับทราบ
ได้ งั้น
วิ่งตามมา
ข้าจะลงระเบิด
ไปทางทิศเอ็น
ไปไปไปไอเทียไอไอเทียรีบมาเก็บของไอเทียรีบมาเก็บของ
ต่างสาวถังไป ทางนี้ทางนี้เก็บของได้ไป
กำลังไปกำลังไป
กูมาของให้แล้วนี่นี่นี่ตรงนี้
มาแล้วผ่านบ้านความมาแล้ว เป็นซอมแมน
แม่งไม่มีของช่างแม่งแล้วกันไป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 
ไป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 เช็คไหม ระวังกับโดดด้วยนะ
ไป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 
ตามกูมาตามกูมา
มองมอง
ระวังเหยียบ
ไม่เอ้ย Chainsaw Man ไอ้เหี้ย
วิ่งมาแล้ว
ใช้เทคโนโลยีของพวกมันให้เป็นประโยชน์
ได้ ระวังไว้ไปก่อน
อ้อ รับทราบอ้อ เชนไอ้เหี้ย mag empty ซัด
ตายสองแล้วเอโซแมนตายหมดแล้วเหลือแค่ตัวจอก
เยี่ยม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 
เพชรเราอยู่นี่
อ่า
มีโรงงานอยู่
ขอ resupply ได้ไหม
มี supply รีอยู่ป่าวะ มันมา
เอาไปกิน
เยี่ยม
มอบ <laughs> รสชาติแห่งเสรีภาพ
เยี่ยม
<laughs> สวยงามมาก
นี่แหละเสรีภาพ
มันมีตัวยิงอยู่ใน เชือกมีอันที่กำบัง
รับทราบรับทราบ เทียนถอยมาเทียนถอยมา
กินลิงกินลิงมาแล้ว
อ้า
ทำมาเลยสวย
ไปไปไปหนีหนีหนี
ไป
ไปเลยไปเลยไป
เอ๊ะ
ไปไปถอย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 
เลยไปเลย กินลิงยิงอยู่กินลิงยิงอยู่
ได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้ง อาร์ พี จี เลยนะ
ใช่ใช่
โอเคโอเค ไอ้ไฟมา resupply นะเว้ย
ได้
โอ้ยเชี่ยหมดละ supply หมด
ไปมีเยอะ
โอเคโอเค
ป้อมมันหันมาทางนี้ป่ะ
โอเค อาร์ พี จี พร้อมยัง สอยแม่งเลย
โอเคแตก
ฝากเคลียร์ด้วยนะฟัน
มันยิงแล้วมันเล็งมาทางกู โอเคยิงแล้วมัน reload
ตรงไหนวะป้อม mark หน่อย
นี่
ได้เวลาตายของมึงไอ้เหี้ย
มันหันมาทางมึงแล้ว ตายเป็นใครวะ
กูตาย
กูพยายามหาวิธีพังป้อมจากภายในโอเคมันมาเพียบเลย
อ้า
ฟังไงวะป้อม
แม่งเอ้ยแม่งเอ้
มันป้อมมันป้อม
ไม่ไหวสไลด์มันเลย
ย
มันป้อม
เดี๋ยวกูสไลด์ป้อมมันโน่นออกไป
รับทราบรับทราบโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหลังก็มา
ฟังไหม
สวย
ฟังโอเค
เฮ้ยอันนี้ของใคร
ผมผม
เอ้าปืนมึง
มาในรถให้
กำลังหย่อนระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป
เอาไปที่เดี๋ยวเอาไปที่ของผม
เข้าไปละ
เดี๋ยวกูกลับไปเอาจุดที่กูตายแป๊บนึง
ไปโรงงานหนึ่ง
อาพีจีดับอะไรดับอะไรกด X กด X กด X
กด X ใช่ไหมเอาไปไปไป
กด X แล้วดอก
X โอเคเอาไปแล้วเอาไปแล้วไปไปไปเลยฝากคุ้มกันด้วยฟันฟันฟันรีกู
แต่ก่อนเสร็จแล้วรีบตามมา
ได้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 กูกูขอไปเก็บของแป๊บนึง
ได้ละ
ยานมาด้านหลังยานมาด้านหลัง
ดอกจิ๊บมันมา รับทราบ
ยิงได้ไหม
กูจะกูจะ
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
สอยตูดมัน
ยิงไปให้ล่วง ไอ้พวกลงมาดูจัดการเอง ตาย ตายตายหมด
ไปไปรีบไปทำภารกิจรีบไปทำภารกิจ
ได้กูเจ็บ
เป็นซอแมน ไอเทียนโดนโหม
ถอยก่อน ผมช่วย อยู่
Chainsaw Man Chainsaw Man Chainsaw Man
มันไม่ตาย
เหลือสามไหม
มันไม่ยอมตาย
โอเคไป
ไปไปทุกคนรีบไปรีบไป
ตัดไอ้ขวามือ ตามมาตามมา
ข้างหน้ามี
แตก
โรงงานโรงงาน
เอาลงงาน
เฮ้ยป้อมปืน
ฟัก บอม
อาร์ พี จี หน้าที่ของกูเองหน้าที่ของกูเอง เพื่อสันติภาพและเสรีภาพเอาไอ้เหี้ยไม่ได้โหลด
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูควันเดี๋ยวกูควันมาเข้าไป
รับทราบ
อันนี้คือควันนี่คือควัน
เพื่อสันติภาพ
โอเคมันควันกลางกลางแล้วไปเข้าไป
ระเบิด
ตัวอะไรวะ
ระเบิด
เก็บเข้าไป
ด้วย
ดูละดูละ
ไอเทียนเอาไอเทียนเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอา อาร์ พี จี ลงให้เลยถ้างั้น ไม่ต้องไปเก็บเอ้ยไปเก็บของเดิมเหอะไปเก็บของเดิมจะได้ประหยัดไอ้เหี้ย
ระเบิดเปิดรูมาละ ไปหนึ่งที่
เย้ โอ้
เดี๋ยวมาเก็บของได้
ระวังกับระเบิดด้วย
มากับระเบิดเออโอเค
เทียนมาเนี่ยเออระวังกับระเบิดด้วย
มีป้อมปืนให้ใช้
Sapper Sapper Sapper
เปิดเก็บเลยลองเดินแล้วเผลอข้างหน้ามี jammer นะมีสัญญาณมีหออันเนี้ย
อ๋อ
แจมสัญญาณเราเราจะเสกของไม่ได้
ลุยมันเลยไหมจะลุยป้อมไหม
เรา supply ก่อนไหม supply ก่อนไหมขอ supply ก่อนก่อนที่จะลงป้อม
ลีลีลีโอเคได้ได้มึงเอาลงเลยมึงเอาลงเลยเดี๋ยวกู cover ให้เชียบ
ลงผมลง
โอเค
หุ่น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 
ได้ละกระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ย โอเค ข้างล่างมีอีกอะ หมดทุกอย่างเลยว่ะ
ผมว่าป้องกันให้
เหลือสองแม็ก
มามาผมว่าป้องกันให้ไม่เดี๋ยวไม่ได้เลยวะ
เฮ้ย ลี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 ไอเทียนลีไอเทียนลีกูเต็ม
โอเคเต็มละ มืดมืดตึ๊บ
เฮ้ยหุ่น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 
แตก
อันตรายเกิน
โอเค ได้เลย หลบหลบหลบตัวนี้ไม่มีซ้ายมันยิงมาแล้ว
นี่ไปแดก
ยิงยันหัวมัน
เอานี่ไปแดกไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้กันหมด
เทมเปอร์เพียบเลย หมดแล้วไป
กูโดนโจมตีกูโดนโจมตีตรงนี้หนักตรงนี้หนักไม่ได้ไม่ได้
ถอยมาถอยมา ไปเปล่ากี่ตัว
เยอะเยอะเยอะ
มันเงยมันแจมว่ะมันช่วยมันไม่ได้ลงมาไม่ได้ ม็อบวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งแล้ว
วิ่ง
ข้างบนระเบิดแล้ว
ไอ้บอลบอล
ไอ้ตาย ไอ้หมดไอ้เหี้ย
เย้
ช่วย
เย้
เจ็บคอว่ะ
ผมไม่โคตรผมไม่โคตรเท่เลยว่ะ
ไปที่เราไป ลงไปขึ้นหลักขึ้นหลักขึ้นหลักนี้
ระเบิด
ข้างบนเมข้างบนเม
เห็นออกมาแล้ว เรามาพบไอ้ท้องหลังเลยนะ มันเรื่องใช้ของได้แล้วมา
รับทราบรับทราบ
มันเรื่องลงมา โอ้
ได้
รับทราบ
ยเจ็ด
ถ้างั้นก็ ลงอันนี้ไปหน่อย
Eagle Strike นาปาล์ม
อุ๊ย
Eagle Strike ลงเต็มๆ
อีป้อมปืน
นาปาล์ม
เลย
ทุกคนระวัง เย้นาปาล์มเลยเย้
ทำไมป้อมระเบิดพอดีทำไมไม่ระเบิด
หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่ ขอยำหุ่นตัวใหญ่
อาร์ พี จี หมดแล้วไอ้เหี้ยใคร resupply ได้มั่ง
กูมีเอกเนเชอร์กูมีเอกเนเชอร์ฝากรอหน่อย
เย้
ได้ไหม
รุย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 
อาร์ พีจีเสร็จแล้ว
เจ๊สวย
อืมเย้ ไประเบิดไประเบิดข้างล่างระเบิดข้างล่างระเบิดข้างล่าง
ได้ได้ได้
ไประเบิดฐานมัน
จะรู้แล้ว บึ้มหนึ่งที่
ทำให้ Super Earth รู้ว่าเราไม่มีหุ่นยนต์เราก็เทพได้
แต่แล้วให้เขาคิดใหม่
ป้อม
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
ป้อมมันไม่ทำอะไรนะเหมือนป้อมจะไม่ทำอะไร
อ้าแม่งเอ้ยหมา
โอ้โดนยิงโดนยิง หลังเข้าหลังเข้า
เออ
เอ็มจีมาจากข้างหลัง มีหุ่นตัวใหญ่ตัวนึงลูโก้ขอย้ำช่วยด้วย
Regroup regroup resupply ข้ามมา
ไหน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 
มามากิ้งกิ้งกิ้ง
มันอยู่นู่น
หุ่นใหญ
กิ้ง่
กูโดดที่หนึ่ง กูยิงระบาดให้ดู
หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่
รับทราบรับทราบ reload เลย
สัตว์เอ้ยคนยิงหลังกู
reload รอเลย เดี๋ยวกูจะเอา Hellbomb ลงแล้วกูจะปิดฉากที่นี่ให้หมด
โอเค
ขับมันให้เฮี้ยน
เดี๋ยวนะหุ่นใหญ่หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่ หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่
อ่ะ โอ้ยเจ็บเว้ย
ไอ้เฮี้ยไม่มี Hellbomb ไม่มี
หุ่นใหญ่
Hellbomb support ที่ผ่านแล้ว
ตัวใหญ่ตาย
มามาผมเองผมเองผมเอง
เตรียมถอยถอยถอย
ผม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 
รับทราบ
วิ่งทุกคนวิ่ง ไอ้เฮียไอ้
ทุกคนลงมาจากบนนั่น นี่เราเคลียร์แล้วฟังยัง ไม่พังเหรอ
ยัง
ตัดเอ้ยตอนมีตัว โอ้ rocket ตรงนี้ ตัวเราขึ้นไป ไปเป็นเบือตรงนั้นน่ะ โคตรเยอะ
แม่งเอ้ยกูต้อง resupply
มางั้นมันก็เจอที่ของผมหน่อย
พวกเราวิ่งอ้อมขึ้นไปนะ
แม่เอ้ยมันเด้งกลับมาลงตรงนี้
ว่าเราถอยตรงนี้ดีกว่าตรงนี้โอเคละ เฮ้ยยัง เอ้ยตัดได้
ขอ resupply นะกูไม่ไหวละ
เลยเลยเลยกูก็ไม่ไหวละ ยางหมดเลย
ลงลงลง Eagle Strike กูมาแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมวางเกลลิ่งแล้วทุกคนวิ่งเลย
ได้
วิ่ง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 ไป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 
Eagle Strike
สไตล์ใส่ป้อมมันเลย fuck เราต้องระเบิดที่นี่
เออ ไอ้ไม่มาว่ะระเบิดผมยังไม่มาว่ะ
มีก็มีก็มี
ระเบิดลงให้หมด
ประชาธิปไตยจงเจริญ
ใช้ทุกอย่างที่เรามี
เออ ตบหลังหิน บอบ ไม่พังหมดว่ะ มันใช้อีกอะ
หลังมาหลังมา
ไอ้กันละกันละของผม
กลับมาอีก
อ๋อหลังมา
บอบอบอบ เอ้ย
โอ้ย ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
ชบ
เดี๋ยวกูเรียกเองเดี๋ยวกูเรียกเองเดี๋ยวกูเรียกเอง
อ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แดกมากใช่ไหมระเบิดอะเอาไปไอ้เหี้ย
แกซ้ำ
ไอ้มึงเกิด
เอ้า
ไอ้ช่วย
ขอโทษขอโทษ
เหี้ย ลงมันควันเต็มตัว fuck fuck กูลงมาควันตรงนี้นะ
รับทราบรับทราบ
ระเบิดป้อมมันให้ได้
แม่งเอ้ยคุ้มไหมไอ้เหี้ย
เฮลบอม
เอาเลย
เฮลบอมเฮลบอมไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เดี๋ยวบอม
เฮลบอมไม่ขึ้น
มาไอ้ไอ้เหี้ย
เสรีภาพ
จงเจริญ อ้าวเราต้องไปกดมันก่อนไอ้เหี้ย
เอา
เอาเหรอ
เออใช่เราต้องไปกดมันก่อน
มันต้องพังหมดป่ะทางเนี้ย
เออผมไปผมไปผมไป ผมไปผมเอง เนี่ย
รีบไปทหาร
บ้านจางบ้านควันจางแล้วมันยิงมาแล้ว
ไอ้ ไอ้ฟานจะกลับเลยไหมจะกลับไหมจะกลับไหม
เราจะพังนี้เหรอ
โอ้ยผมติดอยู่ข้างใน
เอาเฮียแล้วไง
เอาเฮียละ
ไปไปไป
วิ่งวิ่งวิ่ง มา
เพื่อเสรีภาพ
ประชาธิปไตยจงเจริญ
เสรีภาพจงเจริญ
ประชาธิปไตย เนี่ย
<laughs> เออเซ่ เฮ้ย
ไอ้ให้หมดไอ้เหี้ย
หัวหน้าลังเข้าวิ่งแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอ้ยยานมันก็มาแป๊บนึงเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ก่อน นั่นไงยานมันมาแล้ว
ส่วนบอล
แม่งเอ้ย ถอยถอยถอย
หลังมึง
โอ้ยไอ้เหี้ย
หัวหน้า
ได้ใส่ผ้าคลุมใหม่อีกแล้ว
จุ๊บไป เดี๋ยวหนึ่งวะเดี๋ยวหนึ่งวะกลับไปวะฟังให้เสร็จกลับเลย
ถอยถอยถอย
ผมเองผมเอง
ได้ได้
ระเบิดไปซะ
สวยกลับบ้าน เก็บของกลับบ้านด่วน
ไป กลับก็กลับ
ทางนี้ทิศทิศอี
วางกินลิงไว้เลยจ้า
ไปไปไป กูมี anti-tank อันที่ระเบิดอยู่เดี๋ยวมาหาเข้ารูแล้วกูวางระเบิดดัก เอ้ยไว้ดักตรงนั้นดีกว่า ดักขากลับ
ผมวางกินลิงไปแล้วข้างหลังเราจะไม่มีเขาไม่ค่อยมีตัวตามละ
รีบตามมานะ
โอเค ทิศอีใช่ไหมทิศอีใช่ไหม
ระเบิด อันนี้ที่ทางกูทางกูทิศอี
แม่งเอ้ยเราไม่มีหุ่นเราก็โหดได้เว้ย
เราเกิดได้ยากแล้วทุกคน
โอเค
รับทราบรับทราบ
ตัว
ถอย เราจะไม่ปะทะเด็ดขาดตอนนี้เรายังไม่พร้อม
มันบังทางอยู่มันบังทางอยู่มีซ้ายมา ปัก ลบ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 
โอเคถ้ามันบังทางใช่ไหม
เข้าหัวแตกไป
โอเค
สิบสองนาทีทันอยู่ ใครวะตัวอีกตัวหนึ่ง แตก
โอ้ยเหี้ยเยอะเลยตรงนั้นอะ
กับระเบิดกับระเบิดระเบิดกับระเบิดนะ
ระวังกับระเบิดอย่าเหยียบเราจะไม่ใช้ Heliport โดยสิ้นเปลือง
ได้เก่งไปเก่งไปเอากลับบ้านดีกว่า
หาลูกเมียเหรอ <laughs>
กลับบ้านเป็นคาเวียร์ดีกว่าไอ้เหี้ย
โอเคลูกที่บ้านจะต้องกินคาเวียร์
ว่าแต่เอาเราตรงไหนวะคาเวียร์
เหลือแล้ว โอ้โอ้โอ้ทำอะไรกันนะ
ระเบิดกับระเบิด
ไอ้เหี้ยเอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบตอนใกล้ถึง
ยเดี๋ยวกูเรียกเองกูเรียกให้
ชุบตอนใกล้ถึง
โอเคโอเค
โอ๊
ปุ๊บเอ้ย ใกล้ถึงแล้ว ซ้ายมือมีเพียบนะระวังด้วย
ไปแล้ว
ไอพี่พี่ไปไปก่อนเลยไปก่อนเลยผมผมผมต้องลงไปเอาของเดี๋ยวเกิดแล้วมันจะต้องเย็นนิ่งไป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 
ได้ ได้ได้
ตัวเดียวประสานว่าผมกลับมาพวกคนเราอยู่ที่บนยานกันนะ
มาแล้วบอก โอเค ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแดกมันแท็กกูไอ้สัตว์
หมด รีบวิ่งมาเดี๋ยวกูจะเปิดยัง
เปิดเลยไม่ต้องรอกู
รับทราบ อ่ะโอเค เราจะจำจำท่านในฐานะ
มาแล้วไงไอ้เหี้ย
วีรบุรุษ
ตามล่ากูมันแน่ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
มันจุด flare แล้วอ่ะ
ใช่มันจุด flare สองลูกเลยมันเอายานมาสองลำไอ้เหี้ย
ถึงแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย เรียก air support เรียกทุกอย่างที่เรามี
โอ้ยจิ้มผิดก็ผิด ได้ละ วิ่งมาวิ่งมากูจะปาบ้านก่อน
รับทราบรับทราบปามาเลยปามาเลยไม่ต้องห่วง
รู้ว่ามาทางไหนวะนี่ปะวะ เอ๊ะ วะ รู้ว่ามาทางไหน
ตามมันมาทางไหนบอกกูด้วยนะแท็กกูด้วย
ได้
กูจะเอาระเบิดใหญ่ลง มา
เอาเลย
ไอ้เหี้ยดีโมเกรนซี่
ลงเลย
ลงแล้ว ไม่โดนใครเลย มีแต่ทำให้พวกมันเท่อย่างเดียว
กดเบิด มาแล้ว ตัวใหญ่ เอ ทีเอสที
โอ้ยเชี่ย
ร่วง สี่สิบวิ กระเบิดลงเรียบร้อย
โอเค
ขึ้นหินด้วย ตายตายตายกันแปดตัวเลย ตายรัวๆเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจเจเจ ก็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 ขึ้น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  เดี๋ยวโดนไอพ่นนะไอพ่นมันแรงไอ้เหี้ยก็กลับบ้านดีกว่า
โอเค
Countdown initiated. Stand by for takeoff. Extraction complete. Pelican one beginning ascent.